ลา นั่งรถไฟที่เร็วที่สุดในโลก 02 736 8444-6 เราไม่ทำให้ท่านผิดหวังแม้แต่จุดหมายเดียว
สิงคโปร์ ดินแดนแห่งความเขียวขจีที่มากด้วยพันไม้ดอกและไม้ใบ เที่ยวชมเกาะเซนโตซา สวนสัตว์กลางคืน ไนท์ซาฟารี ตื่นตาตื่นใจกับสวนนกจูล่ง นั่งรถโมโนเรลที่ทันสมัย โชว์นกแสนรู้ นั่งกระเช้าลอยฟ้าข้ามขุนเขา สนุกสนานกับโลกใต้ทะเล ล่องเรือสำราญในแม่น้ำสิงคโปร์ สิงโตพ่นน้ำ พร้อมชมการแสดงน้ำพุเต้นระบำ พร้อมทั้งแสงสีเสียงที่ทันสมัยที่สุด ไหว้พระแม่กวนอิมที่วัดเจ้าแม่กวนอิม ลิตเติ้ลอินเดีย ลิ้มรสบากุเต๋ข้าวมันไก่สิงคโปร์ ช้อปปิ้งจุใจย่านออชาร์ด สนใจโปรดสอบถาม NK Express Travel 02 736 8444-6 085 151 9401 085 939 9909
หน้าสวยใส
NK Express Travel ขอนำท่านสู่เมืองมรดกโลกหลวงพระบาง นมัสการวัดเชียงทอง วัดวิชุนราช วัดพระบาท เที่ยวพระราชวังเจ้ามหาชีวิต ชมทัศนียภาพบนเทือกเขาภูสี และนมัสการพระธาตุภูสี ช้อปปิ้งกับสินค้าพื้นเมืองที่ตลาดดารา เที่ยวน้ำตกตาดกวงสี ร่องเรือชมแม่น้ำโขง ถ้ำติ่ง บ้านช่างไห พิเศษ แถมเที่ยวเมืองในหมอกวังเวียง และเวียงจันทน์ ขึ้นประตูชัยหรือรันเวย์แนวตั้ง นมัสการพระธาตุหลวง หอพระแก้ว วัดศรีสะเกษ 4 วัน 3 คืนในราคาพิเศษสุด โทรด่วนตอนนี้ เราไม่ทำให้คุณผิดหวัง แม้แต่จุดหมายเดียว
NK Express Travel เปิดฟ้าสู่ความยิ่งใหญ่ตระการตา ฉลองครบ 50 ปีทองแห่งเอกราชมาเลเซีย นำท่านสัมผัสเมืองในหมอกเกนติ้งไฮแลนด์ ขึ้นกระเช้าลอยฟ้าที่เร็วที่สุดสูงที่สุดในเซาท์อีสต์เอเชีย ถ้ำมหัศจรรย์บาตู เที่ยวเมืองแห่งราชบุตร ปุตาจายา ชม กรุงกัวลาลัมเปอร์ ทวินทาวเวอร์ ตึกแฝดที่สูงที่สุดอันดับ 4 ของโลก และ KL Tower หอคอยที่สูงอันดับ 2 ของโลก ชิงช้าสวรรค์ที่ใหญ่ที่สุดโลกใต้ทะเล ที่รวบรวมสัตว์ใต้ทะเลมากมาย ชม วังสุลต่าน ขึ้นรถไฟลอยฟ้า ช้อปปิ้งให้จุใจ 45 สายแรก 14,900 บาท กินดีอยู่ดี 02 736 8444-6 085 939 9909 แถมฟรี กระเป๋าสวยหรู สนับสนุนโดย
NK Express Travel ขอนำท่านสู่เวนิสตะวันออกเอเชียใกล้แค่นี้ นำท่านเที่ยวเวเนเทียน นครเวนิสแห่งมาเก๊าเนรมิตนครเวนิสมาไว้ที่เวเนเทียน ชมท้องฟ้าจำลองสีครามที่งดงามตระการตา นั่งเรือกอนโดราพร้อมเสียงขับกล่อมจากนักร้องประจำเรือ ล่องแม่น้ำชมทัศนียภาพสองข้างทางของนครเวนิส ในบรรยากาศที่แสนจะโรแมนติก ขอพรเพื่อความเป็นสิริมงคลที่วัดเจ้าแม่กวนอิม เที่ยวโบสถ์เซนต์พอล อดีตอาณานิคมของโปรตุเกส ช้อปปิ้งย่านเซนาโดสแควร์ เที่ยวมาเก๊าแถมเซินเจิ้น มาบุญครองจีนช้อปปิ้งสินค้ามากมายที่วออู ในราคาพิเศษสุด 20 สายแรกเท่านั้น 02 736 8444 6 085 939 9909 เราไม่ทำให้คุณผิดหวังแม้แต่จุดหมายเดียว
บริษัท NK Express Travel ผู้นำในด้านการทัวร์ทั้งในและต่างประเทศทั่วโลก โดยคุณแนนซี่ทรัพย์สมัย ที่บริหารงานในระดับคุณภาพ ไม่ว่าคุณจะเดินทางไปที่ไหน เราพร้อมมอบความสุขตลอดการเดินทางเพื่อคุณ บาหลี ดินแดนแห่งวัฒนธรรมตะวันออกที่ยังคงความงดงามแห่งวิถีชีวิต ยุโรป ดินแดนถิ่นช้อปปิ้งในฝัน เอเชียและทั่วโลก เราจะไม่ทำให้คุณผิดหวังแม้แต่จุดหมายเดียว โทรด่วนวันนี้ที่ 027368444-6
ค้นหาหัวใจและตัวตนที่แท้จริง การแสวงหาความรักที่บริสุทธิ์ในโลกกว้างในประเทศโพ้นทะเล แนนซี่ทรัพย์สมัย กับการโบยบินไปยุโรป ท่ามกลางความรัก การผจญภัย และการท่องเที่ยวหลากหลายประสบการณ์ อันเป็นตัวอักษรในนวนิยายรักเชิงสารคดีท่องเที่ยว บุกตะลอนทัวร์ตอนถนนสายแห่งรักจากยุโรปถึงเอเชีย การพบอัศวินม้าขาวที่อินสบรุกประเทศออสเตรีย ไปท่องประเทศโปรตุเกสที่เคยเป็นมหาอำนาจในอดีต และเป็นเจ้าภาพจัดฟุตบอลยูโร การไปสัมผัสธรรมชาติที่แท้จริงจากเพื่อนจากธรรมชาติและความรักในประเทศออสเตรเลีย นิวซีแลนด์ สนุกสนานผจญภัย สุข ทุกข์ และได้รับความรู้ในการท่องเที่ยว สั่งซื้อได้ที่บริษัทปลายฟ้า ราคา 199 บาท โทรศัพท์ 02 736 8788-9 ค่ะ
NK Express Travel เปิดประตูสู่เวียดนาม สัมผัสเวียดนามยุคใหม่ ชมสมรภูมิรบที่ดังกระฉ่อนโลก เยือนนครโฮจิมินห์ อดีตเมืองหลวงของเวียดนามใต้ ชมโบสถ์โนเตรดามซึ่งสร้างสไตล์ฝรั่งเศส ไปรษณีย์กลางที่ใหญ่ที่สุดในอินโดจีน พิพิธภัณฑ์สงคราม อุโมงค์กูจีที่สร้างหลบภัยได้อย่างน่าอัศจรรย์ดังก้องโลก ช้อปปิ้งสินค้าพื้นเมืองที่ตลาดเบนถัน พิเศษแถมเที่ยวเมืองทะเลที่งดงาม วุงเตา ลิ้มรสอาหารทะเลรสเลิศ ชมแม่น้ำไส้ง่อนยามราตรี ล่องเรือสำราญหรูหรา พร้อมเสียงเพลงขับกล่อมไพเราะ นมัสการพระแม่กวนอิมองค์ใหญ่ริมทะเล จองด่วน โทร 02 736 8444-6 085 939 9909 เราไม่ทำให้ท่านผิดหวังแม้แต่จุดหมายเดียว
บริษัท NK Express Travel ผู้นำในด้านการทัวร์ทั้งในและต่างประเทศทั่วโลก โดยคุณแนนซี่ทรัพย์สมัย ที่บริหารงานในระดับคุณภาพ ไม่ว่าคุณจะเดินทางไปที่ไหน เราพร้อมมอบความสุขตลอดการเดินทางเพื่อคุณ บาหลี ดินแดนแห่งวัฒนธรรมตะวันออกที่ยังคงความงดงามแห่งวิถีชีวิต ยุโรป ดินแดนถิ่นช้อปปิ้งในฝัน เอเชียและทั่วโลก เราจะไม่ทำให้คุณผิดหวังแม้แต่จุดหมายเดียว โทรด่วนวันนี้ที่ 0 2736 8444-6
นีแลนด์เกาะลันเตา 3 วัน 2 คืนในราคา 19,900 บาท ตามรอยเส้นทางแห่งธรรม วัดโป่หลิน หมู่บ้านหนองปิง นมัสการพระเจ้าหวังต้าเซียน สนุกสนานในดิสนีย์แลนด์ แดนหรรษาและเทพนิยาย การล่องเรือเฟอร์รี่ช้อปปิ้งให้จุใจที่ถนนนาธาน สินค้าเอาท์เลทราคาโรงงาน ขึ้นกระเช้าลอยฟ้า ข้ามขุนเขา ชมทัศนียภาพเกาะลันเตา สิ่งเหล่านี้พบได้ใน ตะลุยฮ่องกงมิติใหม่ 45 สายแรกในราคา 19,900 บาท 0 2736 8444-6 หรือ 085 939 9909 ผัดกับโรโมภูเขาไฟที่ไม่ยอมหลับบูโรพุทโธ พุทธศาสนาที่ยิ่งใหญ่ สุราบายา เมืองท่าส่งออก ศูนย์กลางการช้อปปิ้ง 3 เมือง 3 สไตล์ ในโปรแกรมท่องเที่ยวที่ตื่นเต้นสนุกสนาน 45 ท่านแรก 19,900 บาท 0 2736 8103 0 2736 8168 085 939 9909 เราจะไม่ทำให้ท่านผิดหวังแม้แต่จุดหมายเดียว
เวนิสตะวันออก เอเชียใกล้แค่นี้ นำท่านเที่ยวเวเนเทียน นครเวนิสแห่งมาเก๊า เนรมิตนครเวนิสมาไว้ที่เวเนเทียน ชมท้องฟ้าจำลองสีครามที่งดงามตระการตา นั่งเรือกอนโดราพร้อมเสียงขับกล่อมจากนักร้องประจำเรือ ล่องแม่น้ำชมทัศนียภาพสองข้างทางของนครเวนิส ในบรรยากาศที่แสนจะโรแมนติก ขอพรเพื่อความเป็นสิริมงคลที่วัดเจ้าแม่กวนอิม เที่ยวโบสถ์เซนต์พอล อดีตอาณานิคมของโปรตุเกส ช้อปปิ้งย่านเซนาโดสแควร์ เที่ยวมาเก๊า แถมเซินเจิ้น มาบุญครองจีน ช้อปปิ้งสินค้ามากมายที่วอวู ในราคาพิเศษสุด 20 สายแรกเท่านั้น 02 736 8444 6 085 939 9909 เราไม่ทำให้คุณผิดหวังแม้แต่จุดหมายเดียว
K Express Travel การท่องเที่ยวมิวนิกเยอรมัน การท่องเที่ยวอินสบรูคออสเตรีย สายการบินไทย สายการบินแห่งชาติ และคืนฟ้าใสในยุโรปกับแนนซี่ซับสมัย นำเสนอโปรแกรมพิเศษ เยอรมัน ออสเตรีย สัมผัสอัญมณีล้ำค่า ใจกลางยุโรป สัมผัสแคว้นบาวาเรีย และแคว้นตีโล 8 วัน เที่ยวเมืองมิวนิก ศูนย์กลางแห่งศิลปะวัฒนธรรม ชมปราสาทแห่งเทพนิยายกลางหุบเขา ปราสาทน้อยไวสไตน์ โฮเฮนชวากัว เมืองกลางหุบเขาที่งดงาม สัมผัสยอดเขาที่สูงที่สุดในเยอรมัน ซุกสปีเซ่ ซึ่งสามารถชมความงามของอิตาลี สวิตเซอร์แลนด์ ออสเตรีย เยอรมัน ธารน้ำแข็งและหิมะขาว เที่ยวเมืองมรดกโลก 800 กว่าปี อินสบรูค ออสเตรีย พระราชวังฮัมบวร์ก หลังคาทองคำ โลกแห่งคริสตัล ที่คริสตัลเวิลด์ชวาลอฟสกี้ ช้อปปิ้งให้จุใจกับสินค้าพื้นเมือง สัมผัสแคว้นบาวาเรีย และตีโล พร้อมลิ้มรสอาหารเยอรมัน ออสเตรียดั้งเดิม ในราคาพิเศษสุด 45 ท่านแรก รับฟรี ซิมการ์ดโทรฟรี ส่วนลดพิเศษ 2,000 บาท เที่ยวก่อนจ่ายทีหลัง โทรศัพท์ 02 736 8103 02 736 8168 05 939 9909 เราไม่ทำให้คุณผิดหวังแม้แต่จุดหมายเดียว
สิ่งที่คุณผู้ชมจะได้รับชมต่อไปนี้คือผลิตภัณฑ์